เรื่องราวของนักดนตรีที่ขึ้นชื่อว่าโคตรจะไร้เป้าหมาย โดยที่วันๆเอาแต่อาศัยนอนตามโซฟาบ้านคนอื่น ไม่มีหลักมีแหล่งสักอย่าง ไม่หนำซ้ำยังต้องมารับผิดชอบแมวอีกหนึ่งชีวิต กระเตงตากตามกันไปทุกที่ แถมสร้างภาระให้คนรู้จักรอบตัว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าชีวิตโตเตอย่างเขา จะหาจุดยืนหรือสร้างอนาคตให้ตัวเองได้เมื่อไหร่ ในภาพยนตร์เรื่อง Inside Llewyn Davis คน กีตาร์ และแมว แรกเรื่องมาในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ที่ The Guest Light Cafe เราจะได้เจอกับลิววิน ที่เขานั้นมาเล่นโฟล์กซองที่นี่ และดูเหมือนว่าเขาจะเล่นและร้องเพลงได้เป็นอย่างดี จนลูกค้าในร้านก็ฟังอย่างใจจดใจจอ เหมือนจะหลุดเข้าไปในท่วงทำนองของเขา และพอโชว์จบ ทุกคนนั้นก็ปรบมือให้ดังสนั่น แถมเจ้าของร้านนั้นก็ชื่นชมฝีมือของเขา ก่อนจะพูดถึงเรื่องราวเมื่อคืนวาน ที่ลิววินเพิ่งก่อเรื่องที่นี่ เขาเลยรีบขอโทษขอโพยเจ้าของร้าน โดยที่เจ้าของร้านก็รับคำขอโทษง่ายๆ ก่อนจะบอกว่ามีคนมารอเขาอยู่หลังร้าน ลิววินเลยเดินออกไปตามที่เจ้าของนั้นบอก แต่พอไปถึงชายคนนี้นะก็ทักทายเสียงอย่างดุ บอกว่าลิววินปากหมาไร้มารยาทสิ้นดี ก่อนที่ชายใส่หมวกคนนี้จะเดินเข้ามาตืบ และพูดถึงเรื่องเมื่อคืนวาน สั่งสอนเตือนสติให้ลิววินรู้ตัวว่าทำอะไรลงไป จากนั้นภาพก็จะย้อนกลับมาถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ที่ลิววินได้ตื่นขึ้นมาบนโซฟาในอพาร์ตเมนต์หรูหราแห่งหนึ่ง โดยมีเหมียวส้มนะเข้ามาปลุกเขา เขาที่ตกใจก็สะดุ้งตื่น และเดินตามน้องส้มไปหาเจ้าของบ้าน แต่เจ้าของบ้านนั้นก็ไม่อยู่ เขาเลยถือวิสาสะหุงหาอาหารกินเอง ทำตัวอย่างกับเป็นเจ้าของบ้าน ซึ่งพอพักผ่อนสมใจ เขานั้นก็ทิ้งโน้ตขอบคุณเอาไว้ แต่พอจะเปิดประตูออกไปจากที่นี่ น้องส้มก็วิ่งพรวดออกไป ทำให้เขานั้นก็จับไม่ทัน จนประตูที่แง้มไว้ มันนั้นก็ปิดตึง แถมยังดันล็อกจากข้างในซะด้วย แล้วงานนี้เขาจะเอาน้องส้มกลับเข้าไปได้ยังไง ลิววินที่ไม่รู้จะทำยังไง เลยไปขอเรียกห้องตรงข้าม แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ เขาเลยเอาน้องส้มลงลิฟต์ไปด้วย พอเห็นเจ้าหน้าที่อพาร์ตเมนต์ เขาเลยจะฝากน้องส้มเอาไว้ที่นี่ บอกว่ามันอุ้มได้ไม่ดื้อไม่สน ได้ยินอย่างนั้นเจ้าหน้าที่นั้นก็มองค้อนเลย เพราะว่าเขาทำงานกดลิฟต์ จะให้อุ้มมันไว้ได้ยังไง คนขึ้นลงลิฟต์ทั้งวันจะบ้าเน่เท่านั้นแหละลิววินก็ต้องอุ้มน้องส้มไปด้วย ก่อนจะโทรไปหาเจ้าของห้อง ที่เขาน่ะมีชื่อว่ากอไฟ บอกว่าน้องส้มน่ะอยู่ที่เขา เพราะว่าห้องมันล็อก แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เขาน่ะจะเอาน้องส้มมาคืนให้ จากนั้นเขาน่ะก็หอบแมวขึ้นรถไฟ เดินทางไปอีกที่ ใครที่เห็นความน่ารักของน้องส้ม ก็ต่างพากันมองมาที่เขา ส่วนน้องส้มนั้นก็ตื่นเต้น ที่ต้องขึ้นรถไฟ แถมคนนั้นก็โคตรเยอะ มันเลยพยายามจะวิ่งหนี โชคดีที่ลิววินนั้นจับไว้ได้ทันและเมื่อมาถึงถนนหมายเลขสิบเอ็ด เขาก็หอบน้องส้มมาที่อพาร์ตเมนต์อีกที่ กดกริ่งขอคนข้างบนขึ้นไป แต่คนข้างบนนั้นก็ไม่ตอบ เหมือนว่าจะไม่อยู่ เขาเลยแอบปีนเข้าทางหน้าต่าง เอาข้าวของกับน้องส้มฝากเอาไว้ที่นี่ และเทนมให้น้องส้มทิ้งไว้ ส่วนตัวเขาก็ตระเวนเดินไปอีกที่ ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นสตูดิโออัดเพลงเล็กๆ และเป็นต้นสังกัดของเขา แต่เลขาและบอสของที่นี่ ทั้งคู่นั้นก็แก่งัก กว่าจะพูดจะเดินจะเหินก็ช้าไปชาติหนึ่งลิววินนั้นก็รีบเข้าเรื่อง ถามถึงเรื่องเงินค่าแผ่นเสียงอัลบั้มของเขา แต่บอสนั้นกลับบอกว่ามันต้องใช้เวลาสักหน่อย กว่าจะทำให้คนรู้จักเรา มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ลิววินที่มาที่นี่ทีไร เขาก็ได้ยินคำนี้ทุกรอบ เขาเลยลำพึงลำพัน บอกว่าเขาไม่เห็นจะดังได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ร้องคู่กับไมค์หรือตอนนี้ ซึ่งพอพูดจบบอสนั้นก็ไม่ได้ฟังเอาแต่อ่านอะไรก็ไม่รู้ลิววินที่เห็นอย่างนั้นเขาเลยตะคอกเสียงดังบอกว่าอย่างน้อยๆมันก็ต้องมีค่าลิขสิทธิ์บ้างสิแล้วนี่ก็เริ่มอากาศหนาวแล้วเสื้อกันหนาวหนาๆจะใส่เขาน่ะก็ไม่มีด้วยซ้ำบอสที่ได้ยินอย่างนั้นเขาน่ะก็เดินลุกเงอะงะไปหยิบเสื้อคลุมมาให้และยกเสื้อตัวนี้ให้กับเขาแต่ลิววินน่ะก็อยากได้เงินมากกว่าเขานั้นก็ไม่เอาก่อนจะโวยวายที่บอสทำเป็นเสแสร้งทำดีกลบเกลื่อนบอสที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็ของขึ้นกลับไล่ให้ลิววินนั้นไปจากที่นี่แต่พอลิววินจะลุกขึ้นเขาก็จะหยิบเสื้อไปด้วยแต่บอสก็เปลี่ยนใจไม่ให้แล้วและยื่นเงินให้เขาไปสี่สิบดอลลาร์แทนจากนั้นลิววินก็กลับมาที่อพาร์ตเมนต์เดิมที่ที่เขานำเอาแมวฝากไว้ซึ่งเจ้าของห้องเธอนั้นก็มีชื่อว่าจีนโดยจีนกับลิววินก็เหมือนจะมีความสัมพันธ์แปลกๆด้วยกันพอเธอเปิดมาเจอหน้าเขาเธอนั้นก็ต่อว่าที่เขานำเอาแมวมาทิ้งไว้แต่ลิววินก็ไม่ได้รู้สึกอะไรรีบถามหาแฟนของเธอพอเห็นว่าแฟนของเธอนั้นไม่อยู่เขาเลยจะขอนอนที่โซฟาที่นี่แต่ว่าเธอก็ไม่อนุญาตเพราะว่าเธอมีเพื่อนเดินทางมาเล่นดนตรีที่นี่และโซฟาคืนนี้เธอก็ยกให้เพื่อนไปเรียบร้อยเพื่อนที่นั่งหัวโด่ตรงนั้นก็เกรงใจบอกว่าถ้าเล่นดนตรีเสร็จเดี๋ยวเขาเดินทางกลับเลยก็ได้โซฟานี้จะได้เป็นของลิววินแต่จีนที่ไม่ต้องการอย่างนั้นเธอก็หาตรงกลางให้ลิววินไปนอนที่พื้นส่วนเพื่อนก็นอนโซฟาเหมือนเดิมก่อนจีนจะเขียนบอกเรื่องสำคัญกับเขาว่าเธอนั้นตั้งท้องทำเอาลิววินที่เห็นอย่างนั้นเขาเนี่ยก็ช็อกไปเลยตัดมาในคืนเดียวกันที่ The Gate Light Cafe โดยเพื่อนของจีนเขาก็มาเล่นดนตรีที่นี่ลิววินเลยตามมาดูโชว์ของเขาซึ่งเพื่อนของจีนคนนี้เขาเนี่ยก็เล่นโฟล์กซองได้อย่างดีไม่นานจินแฟนใหม่ของจีนเขาเนี่ยก็มาที่นี่ซึ่งทั้งสามนั่นก็เป็นเพื่อนนักดนตรีเหมือนกันระหว่างที่จินน่ะชมเพื่อนคนนี้แต่ลิววินก็เอาแต่ติติงและพอเห็นว่าจีนน่ะลุกไปเขาน่ะก็ขอยืมเงินแฟนของเธอแต่ตอนนั้นเพื่อนน่ะก็พูดใส่ไมค์จะเชิญชวนคนพิเศษขึ้นมาร้องเพลงด้วยกันลิววินที่ได้ยินก็คิดว่าเป็นตัวเองแต่ที่ไหนได้เขาหมายถึงจินกับจีนต่างหากก่อนที่ทั้งสามจะขึ้นไปโชว์ประสานเสียงกันอย่างไพเราะมีแต่ลิววินที่นั่งหงอยอยู่ลำพังเช้าวันต่อมาเพื่อนที่ต้องเดินทางกลับเขาก็ตื่นแต่เช้าลิววินที่ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กเขานั้นก็รำคาญก่อนจะตื่นขึ้นมาถามเพื่อนคนนี้ที่เขานั้นเป็นทหารอยู่แล้วแล้วจะมาร้องเพลงทำไมซึ่งเพื่อนคนนี้นั้นก็พูดดีบอกว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเขาก็จะปลดประจำการเลยต้องหาอาชีพเอาไว้เป็นแผนสำรองของชีวิตแถมตอนนี้ร้านดนตรีชื่อดังที่ชิคาโกก็ติดต่อเข้ามาเรียบร้อยซึ่งพูดมาขนาดนี้มันก็ไม่ได้เข้าหูของลิววินมองว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยเยอะไปหลังจากที่เพื่อนคนนี้ออกไปเขานั้นก็หลับต่อจนไม่ได้ดูเลยว่าแมวนั้นหนีออกหน้าต่างไปแล้วพอตามไปอีกทีก็หาไม่เจอซะแล้วและพอกลับมาที่ห้องเขานั้นก็โดนจีนด่ายับก่อนจะเรียกลิววินมาคุยกันข้างนอกซึ่งลิววินนั้นก็เปิดก่อนเลยบอกว่าบางทีเด็กในท้องอาจจะไม่ใช่ลูกของเขาและเป็นลูกของจินก็ได้ได้ยินอย่างนั้นจีนนั้นก็ด่ายาวเหยียดว่าเขานั้นตัวเสนียดแต่อะไรก็พังพินาศไปนอนกับใครก็ทำเขาท้องไปหมดไม่รู้จักป้องกันไม่พอแถมยังไม่มีเงินรับผิดชอบชีวิตใครแม้แต่ตัวเองก็ยังรับผิดชอบไม่ได้ซึ่งเธอที่โกรธจัดก็สั่งให้เขาไปหาเงินมาเพราะเธอต้องการยุติการตั้งครรภ์ซึ่งลิววินนั้นก็ยินดีและจะเป็นคนติดต่อหมอให้และในเมื่อเขาไม่มีที่ไปเลยมาที่บ้านของพี่สาวพอพี่นั้นถามเรื่องการเรื่องงานเขานั้นก็โอ้ใหญ่เลยบอกว่าเขานั้นมีงานร้องเพลงทุกวันแถมคิวซ้อมนั้นก็รัดตัว ก่อนจะเปลี่ยนเรื่องถามเรื่องขายบ้านหลังนี้พี่ที่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไรเธอนั่นก็สอนน้องบอกว่าบ้านหลังนี้มันเป็นชื่อพ่อต่อให้ขายได้เงินก็เข้าบัญชีของพ่ออยู่ดีซึ่งเธอนั้นก็ถามย้อนกลับว่าเขาได้ไปเยี่ยมพ่อมาบ้างหรือเปล่าแต่พอเห็นว่าเขาเงียบเธอนั้นก็รู้เลยว่าเขาเนี่ยไม่เคยไปเยี่ยมพ่อซึ่งลิวินก็เอาแต่อ้างเรื่องงานพี่เลยแทรกขึ้นไปทันทีบอกว่าถ้าเขางานเยอะขนาดนี้ก็คงไม่ต้องมายืมเงินเธออีกแล้วซึ่งพี่นั้นก็หวังดีเอาข้าวของเก่าๆมาให้เขาเผื่อว่ามันจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างแต่ลิวินกลับมองว่ามันเกะกะสั่งให้พี่นะทิ้งของพวกนี้ไปซะจากนั้นเขานั้นก็โทรหากอไฟเจ้าของแมวเพื่อเลื่อนการคืนแมวไปอีกสักวันสองวันอ้างว่าเขาน่ะติดงานร้องเพลงซึ่งเจ้าของแมวนั้นก็ใจดีเชื่อก่อนจะแนะนำให้เขาโทรกลับไปหาจิมเพราะที่สตูโคลัมเบียมีนัดอัดเพลงแต่นักร้องนั้นป่วยกระทันหันเลยต้องการนักร้องด่วนตอนนี้เลยลิวินที่ได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็ดีใจตาโตแต่เสียงรถไฟนั้นก็ดังเลยไม่ได้ยินที่กอไฟนั้นบอกให้เขาน่ะเอากีตาร์ไปด้วยซึ่งพอมาถึงสตูโคลัมเบียเขานั้นก็มาตัวเปล่าจิมเลยให้เขาน่ะยืมกีตาร์ซึ่งเขานั้นก็คิดว่าเขาจะได้อัดเสียงเดียวๆแต่ที่ไหนได้ต้องมาอัดเป็น trio โดยมีจิมร้องไกด์ให้กับลิวินฟังให้เขาน่ะร้องอย่างนั้นอย่างนี้ขนาดว่าเพลงน่ะโคตรดีแต่ลิวินก็เอาแต่คอมเมนต์ถามว่าเพลงนี้ใครมันเป็นคนแต่งวะเนี่ยจิมที่ได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็หน้าชาบอกว่าเขานี่แหละที่เป็นคนแต่งเองทำเอาลิวินก็ถอนคำพูดแทบไม่ทันก่อนจะตั้งใจอัดเสียงตามที่จิมกับโคดี้คอยไกด์ให้เขาโดยลิวินเขานั้นก็คอยร้องประสานเสียงส่วนคอดี้เขานั้นก็ร้อง oh no อย่างเดียวจนงานนั้นก็ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบหลังจบงานสตูนั้นก็จ่ายค่าตัวให้แต่พอให้กรอกข้อมูลเขาก็ไม่รู้จะใส่ที่อยู่ที่ไหนเพราะวันๆเอาแต่นอนบ้านคนโน้นทีคนนี้ทีเจ้าหน้าที่บัญชีเลยแนะนำบอกว่าถ้าเขาน่ะไม่กรอกข้อมูลเขาก็จะได้รับค่าตัววันนี้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเขาน่ะกรอกข้อมูลครบถ้วนก็รับไปเลยเต็มราคาซึ่งลิวินที่เอาง่ายเขาว่าเขาก็รับแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอก่อนจะหันไปถามโคดี้ทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกันแต่เขาก็จะขอไปนอนโซฟาบ้านของโคดี้ซะงั้นก่อนจะแวะมาที่ค่ายของตัวเองถามหาจดหมายจากชิคาโกที่เขาได้ส่งอัลบั้มไปที่คาเฟ่ชื่อดังที่นั่นแต่บอสนั้นก็ไม่อยู่แถมยายเลขายังบอกว่าบอสนั้นเก็บข้าวของเก่าๆของเขาไว้ให้นั่นคืออัลบั้มที่ขายไม่ออกของเขาและคืนให้กับเขาไปทำเอาเขานั้นก็ต้องหอบมานอนที่บ้านของโคดี้ก่อนจะเห็นว่าโคดี้เองก็มีอัลบั้มที่ขายไม่ออกเหมือนกันหลังจากพักผ่อนให้หายเหนื่อยเขาก็มากดกิ่งเรียกจีนเพื่อจะขอขึ้นไปเอากีตาร์ข้างบนแต่เธอนั้นก็ไม่สะดวกเลยนัดเขาไปรอที่ร้านกาแฟข้างล่างและเอาข้าวของเขามาคืนให้แถมยังทวงถามเรื่องเงินค่ายุติการตั้งครรภ์แต่เขากลับบอกให้เธอนั้นสำรองจ่ายไปก่อนเดี๋ยวเขาจะหาเงินมาคืนให้เท่านั้นแหละเธอนั้นก็บ่นบ่นบ่นที่เขาเอาแต่โตเตไปวันๆไม่เอาอูเอาเอาอะไรสักอย่างไม่เคยมองเห็นอนาคตของตัวเองซึ่งแทนที่เขาจะสำนึกดันไปสอนเธอกลับที่เธอน่ะมุ่งมั่นตั้งใจมากเกินไปจนชีวิตของตัวเองน่ะน่าเศร้าไม่มีสีสันอะไรสักอย่างทำเอาจีนนั่นก็ขำในใจที่คนอย่างเขาสอนใครไม่ได้หรอกเพราะวันๆเอาแต่ไปนอนโซฟาบ้านของคนอื่นชีวิตเลยจมดิ่งอยู่ที่เดิมไม่มีวี่แววก้าวหน้าเลยต้องมาซวยซ้ำแต่เรื่องเดิมๆซึ่งจังหวะที่คุยกันอยู่นั้นเขานั่นก็หันไปเห็นน้องส้มเลยวิ่งตามไปอุ้มมันทันทีและเอากลับมานอนที่ห้องของโคดี้ด้วยแต่ตอนนั้นโคดี้ก็ใช้ให้เขายกข้าวของขึ้นไปและบอกว่าญาติของเขาจะขับรถคันนี้ไปส่งเจ้านายที่ชิคาโกและถ้าลิวินอยากไปที่นั่นก็ติดรถคันนี้ไปได้เลย ต่อมาเขานั้นก็มาพบหมอเพื่อมาปรึกษาเรื่องยุติการตั้งครรภ์ของจีนก่อนจะจ่ายค่ามัดจำเอาไว้ก่อนแต่หมอนั้นกลับไม่คิดเงินเพราะว่าสาวคนก่อนหน้านี้ที่ชื่อว่าไดแอนคนที่เขาเคยพามายุติการตั้งครรภ์เหมือนกันเธอนั้นเปลี่ยนใจเลือกเก็บเด็กเอาไว้จะขอดูแลลูกด้วยตัวเองทำให้เงินก้อนนั้นเลยยังค้างอยู่ที่หมอเพราะลิวินนั้นเล่นไม่มีเบอร์ไม่มีที่อยู่ให้ติดต่อเลยไม่รู้จะคืนเงินยังไงแถมจากวันนั้นถึงตอนนี้เด็กก็น่าจะสองขวบเข้าไปแล้วและแทนที่เขาจะรู้สึกผิดกลับเอายอดเงินของไดแอนมาหมุนยุติการตั้งครรภ์ของจีนในคืนนั้นเขาก็อุ้มน้องเหมียวขึ้นรถไฟเพื่อนำไปคืนให้กับกอไฟซึ่งลุงกอไฟคนนี้แกน่ะก็ใจดีดีไม่ว่าไม่บ่นเขาสักคำแถมยังแนะนำเพื่อนๆครูดนตรีให้เขารู้จักซึ่งครูเหล่านี้ก็ระดับปรามาจารย์ทั้งนั้นก่อนภรรยาของลุงกอไฟจะขอให้ลิวินร้องเพลงให้ครูเหล่านี้ฟังซึ่งลิวินนั้นก็จัดให้แรกๆนั้นก็เก้งก้างจนครูนั้นก็นิ่งไปภรรยาของลุงกอไฟเลยร้องท่อนของไม้อดีตดูโอของลูวินแต่อยู่ๆเขานั้นก็หยุดเล่นต่อว่าภรรยาของลุงกอไฟบอกว่าป้าแกไม่มีสิทธิ์ร้องท่อนของไม้ซึ่งป้าแกนั้นก็หวังดีเพราะว่าท่อนนี้มันมีความหมายมากแต่ไม่รู้ว่าลิวินไปกินรังแตนมาจากไหนด่าเจ้าของบ้านสแลกแหกกระเจิงจนทุกคนนั้นก็มองมาที่เขาส่วนภรรยาของลุงกอไฟก็เสียใจวิ่งร้องไห้เข้าห้องก่อนที่แกจะกรีดลั่นรีวิ่งกลับออกมาพร้อมน้องส้มบอกว่าน้องส้มตัวนี้มันไม่ใช่แมวของแกเพราะแมวของแกนั้นเป็นตัวผู้แต่ตัวนี้มันเป็นตัวเมียลิวินที่ซวยชิบป่งเขานั้นก็ต้องหอบน้องส้มผิดตัวรวมเดินทางไปกับญาติของโคดี้มุ่งหน้าไปที่ชิคาโกโดยหนุ่มมาดนิ่งคนนี้เขานั้นก็ขับรถไปส่งเจ้านายที่นั่นพอริวินขึ้นรถไปได้เขานั้นก็ชวนหนุ่มมาดนิ่งคุยแต่ก็ไร้การสนทนาใดๆแถมเจ้านายของหนุ่มมาดนิ่งก็เอาแต่นอนร่างกายไม่ไหวติงไม่รู้ว่าหลับหรือไหลตายผ่านไปเป็นชั่วโมงลุงอ้วนเจ้านายนั่นก็ตื่นขึ้นมาพูดจาโวกเวกโวยวายมองว่าลิวินเป็นนักดนตรีตกอับหอบแมวไปไล่เลี่ยขอทานแต่ลิวินก็โอ้อวดตัวเองอีกแล้วบอกว่าเขาเป็นนักดนตรีมีอัลบั้มเป็นของตัวเองแต่ลุงอ้วนที่มองสภาพของเขาดูยังไงยังไงมันก็นักดนตรีตกอับซึ่งพอพูดจบลุงแกน่ะก็หลับนิ่งเข้าฌานเหมือนเดิมกระทั่งผ่านไปสักพักลุงอ้วนนั้นก็ตื่นขึ้นมาอีกรอบขอให้หนุ่มมาดนิ่งแวะเข้าปั๊มแถมสั่งให้รอบนี้ให้ลิวินเป็นคนจ่ายค่าน้ำมันซึ่งลิวินเขานั้นก็รอลุงอ้วนอยู่นานแต่ผ่านไปเป็นชั่วโมงลุงแกก็ยังไม่ออกมาจากส้วมแถมหนุ่มมาดนิ่งก็ยืนรออยู่หน้าห้องน้ำจนลิวินก็พลอยหลับไปก่อนจะตื่นขึ้นมาเห็นว่าหนุ่มนิ่งลากลุงอ้วนออกมาจากห้องน้ำสงสัยจะขี้หมดไส้หมดพุงหลังจากเดินทางต่อคนบนรถกลับเงียบยังกับป่าช้าพอลิวินลองชวนหนุ่มนิ่งคุยเขานั้นก็ตอบแค่คำว่าใช่กับไม่จนลิวินก็โคตรจะเบื่อเลยหยิบกีตาร์ขึ้นมาร้องเล่นไม่ว่าจะร้องดังแค่ไหนลุงอ้วนนั้นกลับนอนนิ่งไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นซึ่งพอตกค่ำหนุ่มนิ่งก็ขอผลัดเวรให้ลิวินให้เป็นคนขับบ้างแต่ลุงอ้วนที่ตื่นขึ้นมาแกนั้นก็พามถึงชีวิตของแกเรียกว่าบ่นไปทั่วทิพย์ทั่วแดนและหันมาถามลิวินว่าเขาน่ะร้องเดี่ยวหรือร้องคู่จนลิวินนั้นก็โคตรจะรำคาญเขาเลยยอมเล่าบอกว่าเขาน่ะมีดูโอที่ชื่อว่าไมค์แต่ว่าไมค์คนนี้เลือกจบชีวิตตัวเองไปเป็นปีแล้วลุงอ้วนที่ฟังเขานั้นก็พามพามต่อต่อว่าไมค์เพื่อนของลิวินที่โดดสะพานไม่เลือกที่ไปโดดทำไมสะพานวอชิงตันทำไมไม่ไปโดดสะพานบรุกลินที่นั่นน่ะฮิตจะตายซึ่งลิวินที่ไม่ไหวจะฟังเขานั้นก็สวนกลับไป ถามว่าแล้วทำไมลุงเหลือไม่เอาไม้เท้าตัวเองยัดทวารหรือยัดปากตัวเองไปซะจะได้เลิกพามสักทีลุงอ้วนที่ฟังนั้นก็มีสะอึกก่อนจะสั่งให้ลิวินแวะปั๊มระหว่างที่แวะพักกันนั้นหนุ่มมาดนิ่งที่เงียบมาเป็นชาติอยู่ๆนะก็พรรณนาแต่งกวียาวเหยียดส่วนลุงอ้วนก็ขอตัวไปเข้าห้องส้วมจนผ่านไปสักพักลิวินนั้นก็ปวดท้องเหมือนกันเขาเลยเข้าไปปลดทุกข์แต่พอเสร็จธุระเขานั้นก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากห้องน้ำก่อนจะเห็นว่าลุงอ้วนล้มตึงออกมาจากข้างในแถมที่แขนเหมือนจะมีอุปกรณ์เสียบยาด้วยเขาที่ตกใจเลยไปเรียกให้หนุ่มมาดนิ่งมาดูและจะแจ้งหมอให้มาดูอาการแต่หนุ่มมาดนิ่งก็ห้ามไว้แถมเขายังไม่มีท่าทีตกใจรีบเข้าไปพยุงเจ้านายตัวเองทำเหมือนเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นทุกวัน จากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางกันต่อและเพียงแค่สามชั่วโมงพวกเขาก็จะถึงชิคาโกแต่สภาพอากาศนั้นก็แย่ทั้งฝนทั้งหนาวทำให้ทั้งสามก็จอดรถงีบข้างทางแต่ก็เผลอหลับนานไปหน่อยจนตำรวจนั้นก็มาขอเรียกขอดูใบขับขี่โน่นนี่แทนที่หนุ่มมาดนิ่งจะให้ความร่วมมือดันไปปากหมาใส่ตำรวจจนถูกลากตัวไปทันทีส่วนลุงอ้วนเขาก็ยังคงนอนไม่ได้สติลิวินที่เห็นอย่างนั้นก็ไม่รู้จะเอายังไงต่อแถมไม่รู้ว่าหนุ่มมาดนิ่งจะกลับมาตอนไหนเขาเลยตัดสินใจจะไปโบกรถคันอื่นแทนแต่จังหวะที่จะหยิบกีตาร์ลงจากรถน้องส้มก็มองหน้าเขาอย่างน่าสงสารเหมือนกับว่าร้องขอให้เขาเอามันไปด้วยซึ่งลิวินก็ดูลังเลแต่สุดท้ายเขากลับเลือกที่จะทิ้งน้องส้มเอาไว้เดินดุมๆออกไปอย่างไม่สนสายตาน่าสงสารของน้องเลยจากนั้นเขาก็มาโบกรถและต่อรถไฟไปที่คาเฟ่ชื่อดังที่ชิคาโกซึ่งเขาก็แต่เหม่อลอยไม่รู้ว่าในหัวของเขาคิดเรื่องอะไรอยู่จะมีเรื่องของน้องแมวอยู่บ้างไหมซึ่งเขานั้นก็ติดต่อคาเฟ่ที่นั่นไม่ได้เลยมาของีบที่สถานีรถไฟแต่เจ้าหน้าที่นั้นก็เดินมาไล่กลัวว่าเขาจะเป็นคนเร่ร่อนไม่นานเขาก็มาถึงคาเฟ่ชื่อดังนั่นคือคาเฟ่ Gates of Horn และนั่งรอเจ้าของร้านอยู่นานระหว่างรอเขาก็เอากีตาร์มาซ้อมเล่นแต่พอเจ้าของร้านมาถึงก็เดินผ่านลิวินไปเฉยเลยเขาเลยเดินตามเข้าไปในออฟฟิศยื่นอัลบั้มของตัวเองให้เจ้าของคาเฟ่ฟังบอกว่าเขาอยากได้งานที่นี่และขอให้เจ้าของคาเฟ่ลองฟังเพลงของเขาดูได้ยินอย่างนั้นเจ้าของคาเฟ่นั้นก็พูดขึ้นมาก็ในเมื่อเจ้าของแผ่นเสียงยืนหัวโดอยู่ที่นี่ทำไมไม่เล่นสดๆให้เขาฟังเลยล่ะซึ่งลิวินนั้นก็ยินดีและจัดการร้องเล่นให้เขาฟังเจ้าของร้านที่ฟังจนจบเขานั้นก็ขอปฏิเสธบอกว่าเขานั้นเพิ่งรับนักร้องมาสามคนและจะให้ตัดคนใดคนหนึ่งออกเอาลิวินเข้ามันก็ยังไงยังไงอยู่ลิวินเลยพูดขึ้นมาบอกว่าตัวเขาเองก็เคยมีดูโอเหมือนกันแต่ตอนนี้เขากลายเป็นนักร้องเดี่ยวเจ้าของร้านที่ไม่เข้าใจก็เลยแนะนำให้ลิวินนั้นกลับไปรวมวงเหมือนเดิมเท่านั้นแหละเขานั้นก็เดินคอตกออกมาและหาโบกรถกลับนิวยอร์กซึ่งก็โชคดีที่มีคนนั้นจอดรับเพราะว่าชายคนนี้เนี่ยต้องการเดินทางไปที่นั่นพอดีและเขาที่เพิ่งเลิกงานมาก็ยังไม่ได้นอนเลยเลยจะให้ลิวินเป็นคนขับรถให้ซึ่งเหมือนว่าพี่แกน่าจะอดหลับอดนอนจริงๆเล่นหลับเป็นตายทั้งทางส่วนลิวินที่เป็นโชเฟอร์เขานั้นก็ง่วงนอนเหมือนกันแถมสภาพอากาศเนี่ยก็ไม่ค่อยดีและจังหวะที่เขากำลังจะเผลอหลับลืมตาขึ้นมาอีกทีก็เหมือนจะมีแมวเดินตัดหน้ารถทำให้เขาที่ตกใจก็เบรกล้อลากขนาดว่าเบรกสุดตีนนะเจ้าของรถนั้นก็ยังไม่ตื่นส่วนลิวินที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นชนอะไรบางอย่างเขานั้นก็รีบลงไปดูและได้เห็นว่ามีรอยเลือดติดอยู่ที่หน้ารถด้วยก่อนจะมองไปเห็นแมวส้มและน่าจะเป็นตัวเดียวกันกับตัวที่เขานั้นทิ้งเอาไว้ แมวส้มที่ถูกรถชนเจ็บสาหัสมันก็ตกใจเดินหนีเข้าป่าส่วนลิวินเขาก็เอาแต่ยืนดูนิ่งๆก่อนจะกลับเข้าไปในรถครุ่นคิดบางอย่างสักพักและตัดสินใจขับรถเดินทางกลับนิวยอร์กและเมื่อมาถึงนิวยอร์กเขาก็เอาแต่เหม่อไม่รู้ว่าเหม่อเรื่องชนแมวหรือเหม่อเรื่องตัวเองกันแน่จากนั้นเขานั้นก็ตัดสินใจไปสมัครงานเป็นกะลาสีบนเรือแต่เจ้าหน้าที่นั้นก็แจ้งว่าเขานั้นขาดการเป็นสมาชิกมาเกือบสิบปีแล้วเลยจะต้องจ่ายเงินย้อนหลังถึงจะสมัครได้แต่เขานั้นก็ต่อรองให้เขานั้นเข้าไปทำงานก่อนแล้วค่อยหักเงินเขาก็ได้แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมเข้มงวดตามระเบียบทำให้ลิวินก็ต้องนับเงินทั้งหมดที่มีจ่ายย้อนหลังค่าสมาชิกไปซึ่งพอจ่ายค่าสมาชิกเสร็จเจ้าหน้าที่นั้นก็ย้ำแล้วย้ำอีกให้เขานำใบอนุญาตสหภาพมาด้วยไม่เช่นนั้นก็หมดสิทธิสมัครจากนั้นลิวินก็มาเยี่ยมพ่อที่บ้านพักคนชราและเอากีตาร์มาร้องเล่นให้พ่อฟังซึ่งพ่อนั้นก็แก่มากสติเลอะเลือนเหม่อลอยต้องมีพยาบาลดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอเห็นเช่นนั้นเขานั้นก็คิดอะไรบางอย่างออกก่อนจะตรงไปบ้านพี่สาวพูดจาไม่คิดว่าเขานั้นค้นพบชีวิตใหม่เพราะบั้นปลายชีวิตแบบพ่อน่ะโคตรสบายขนาดจะขี้ยังมีคนมาล้างตูดให้จนพี่สาวที่ดินก็ไม่พอใจแต่ลิวินก็ไม่สนถามหากล่องของเก่าของเขาแต่พี่นั้นก็รีบบอกออกไปก็เขาเป็นคนสั่งให้เธอทิ้งไปเองเท่านั้นแหละลิวินก็โวยวายเพราะใบอนุญาตสหภาพของเขาอยู่ในนั้นและเขาที่โมโหก็ด่าพี่สาวรัวๆจนพี่นั้นก็ไล่เขาไปจากที่นี่ซึ่งเขาที่ไม่มีที่ไปเลยเอาข้าวของมาฝากไว้ที่ห้องของจีนจีนที่เห็นเขาหายไปหลายวันเธอนั้นก็รีบไถ่ถามก่อนจะบอกข่าวดีว่าเธอนั้นคุยกับเจ้าของร้านให้เขาขึ้นเล่นแทนเธอพรุ่งนี้แต่ว่าเขาก็ไม่อยากขึ้นเล่นจะขอตัวไปเป็นกะลาสีบอกว่าเส้นทางนี้เขาคงไปไม่รุ่งและเขานั้นก็เหนื่อยล้าเต็มทีจีนที่เข้าใจเธอนั้นก็ให้กำลังใจและขอให้เขาขึ้นไปโชว์อีกวันเผื่อว่าอะไรๆมันจะดีขึ้นจากนั้นเขานั้นก็กลับมาที่สมัครงานกะลาสีเรือแต่กระดันโคตรซวยในเมื่อเขาไม่มีใบอนุญาตสหภาพก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกเป็นร้อยเพื่อสมัครใหม่ทั้งหมดแต่ทั้งตัวของเขานั้นก็หมดเกลี้ยงเลยมานั่งดื่มที่ The Gate Light Cafe และได้เห็นสีสหายขึ้นโชว์ที่นี่ซึ่งพอเจ้าของร้านชื่นชมสีสหายเสื้อไหมพรมเขานั้นก็ติติงคนอื่นเหมือนเดิมเจ้าของร้านเลยเล่าบอกว่าลูกค้าที่นี่เวลามาดูโชว์ใครๆนั้นก็อยากนอนกับนักร้องกันทั้งนั้นเหมือนคู่ของจิมกับจีนที่ใครนั้นก็อยากแอมก่อนเจ้าของร้านนั้นจะหลุดบอกว่าเขาเคยนอนกับจีนมาแล้วเช่นกันได้ยินอย่างนั้นหลิววินนั้นก็ของขึ้นแถมตอนนั้นก็มีป้าคันทรีเดินขึ้นไปโชว์พอดีเขาที่สติแตกก็โวกเวกโวยวายจนป้าคันทรีนั้นก็เสียหน้าก่อนจะหยุดเล่นไปส่วนลิววินก็ถูกลากตัวไปจากที่นี่ซึ่งเขาที่ไม่มีที่ไปเลยติดต่อกลับมาหาลุงกอไฟเพื่อไปขอนอนที่นั่นซึ่งก็ไม่รู้ว่าลุงกอไฟแกจะใจดีอะไรกับเขานักหนาต้อนรับเขาอย่างเต็มที่แถมไม่โกรธเรื่องที่เขาน่ะเคยโวยวายที่นี่ไม่เพียงแค่นั้นภรรยาของลุงกอไฟยังบอกข่าวดีว่าน้องส้มตัวจริงเสียงจริงเดินกลับมาหาแกที่นี่เองเขาที่เห็นอย่างนั้นก็โคตรจะเหลือเชื่อกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นเขานั้นก็ตื่นขึ้นมาจากการปลุกของแมวส้มและพอจะออกไปจากที่นี่เขานั้นก็ระวังมากขึ้นกลัวน้องส้มจะหลุดออกไป ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้มันคือความฝันหรือความจริง เพราะภาพบรรยากาศเป็นเหมือนในตอนต้นเรื่องเด๊ะๆที่เขามาเล่นดนตรีที่ The Great Light Cafe แตกต่างแค่เพลงที่เขาเล่น เพราะเขาเลือกที่จะเล่นเพลงที่ร้องคู่กับไมค์ซึ่งพอเล่นจบเขาก็เดินไปขอโทษขอโพยเจ้าของร้านที่ก่อเรื่องไปเมื่อวานนี้ และเจ้าของร้านนั้นก็บอกว่ามีคนมารอเขาที่หลังร้าน ก่อนที่เขาจะถูกตืบเหมือนตอนต้นเรื่อง จากชายคนที่ใส่หมวกที่ตืบสั่งสอนเขาเพราะดันไปปากดีไร้มารยาทใส่ป้าคันทรีเมื่อวาน และพอสั่งสอนเสร็จชายใส่หมวกนั้นก็นั่งรถออกไป โดยลิวินเขานั้นก็ตะโกนบอกลา ไม่รู้ว่าบอกลาอาชีพนี้แล้วจะไปเป็นกะลาสีเรือ หรือว่าบอกลาชีวิตเฮงซวย แล้วหาเป้าหมายชีวิตของตัวเองกันแน่ ก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้ ความโชคดีและคนที่คอยให้โอกาสไม่ได้มีกันบ่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้มันลอยไปเป็นเพียงแค่อากาศ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดสี่ ดาว และหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป